สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาซ่อมวงเดือนไร้สายกันค่ะ เป็นของ Stanley ค่ะ รุ่น SCC 500
มาด้วยอาการซองถ่านมันละลายนะคะ แล้วก็มีกลิ่นไหม้ด้วยค่ะ เริ่มแกะน็อตที่เสื้อมันออกทั้งหมดเลยค่ะ มีหลายตัวอยู่เหมือนกัน แกะเสื้อมันออกมานะคะ จะไปเจอมอเตอร์ ทุ่นตรงหัวคอมก็มีรอยดำมานะคะ นี่ค่ะซองถ่านมันละลายแบบนี้ นี่ตรงนี้เลย อะไหล่ตัวนี้มายกลูกค่ะ เป็นอะไหล่แท้จากสแตนเล่นะคะ ก็จะมาแบบนี้เลยค่ะ มาดูกันนะคะว่ามอเตอร์มันจะถอดยังไง ก็ส่องไปส่องมาพบว่าต้องถอดออกทั้งหมดค่ะ เริ่มเอาใบมันออกนะคะ จากนั้นเราก็เห็นแล้วว่ามันมีหัวน็อตที่ยึดตัวมอเตอร์อยู่ น่าจะขันได้แค่2ตัวที่เหลือก็ต้องเอากัดบางใบออกถึงจะขันได้ เราทำการขันออก2ตัวก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ขันน็อตตรงนี้ออกค่ะ นี่ตัวไว้กันใบนะคะ เอาออก แล้วก็แกะแหวนล็อกตัวบังใบออกค่ะ จากนั้นก็ดึงตัวบังใบออกนะคะ ก็คือแกะออกทั้งหมดนะคะ ถึงจะไปเจอตัวน็อตที่มันยึดมอเตอร์ จากนั้นเราก็ทำการแกะน็อตที่ยึดมอเตอร์ออกให้หมดเลย
ตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด 8 ตัวค่ะ จะมีน็อตใหญ่ 4 น็อตเล็ก 4 เรียบร้อยเราก็ดึงมันออกมาแบบนี้นะคะ โอ้โห แค่เปลี่ยนมอเตอร์อย่างเดียวนี่คือต้องรื้อทั้งหมดน่ะ ไปขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ตัวล็อกใบเอาออกค่ะ ถอดมอเตอร์มันออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีสายต่อเข้ากับมอเตอร์ ตัดมันทิ้งเลยค่ะ
แปรงถ่านนะคะ
เดี๋ยวเราจะย้ำใหม่นะคะ สายตรงนี้มี2เส้น มันไปเข้าตรงแปลงถ่านค่ะ ทำการปอกสายไฟนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการย้ำมันลงไป ติดกัน ใช้ปอกย้ำนะคะแบบนี้ หรือจะบัดเกลียวก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย ต่อเข้ากันแล้วก็ย้ำไปแบบนี้ค่ะ บีบให้มันแน่นก็เอาเป็นว่าใช้ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อกันเลย ใส่มอเตอร์ลงไปที่เสื้อมันค่ะ พอตรงล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ใส่ตัวล็อกใบค่ะตัวนี้ มันจะเอาไว้ล็อกใบ เวลาเราขันใบเข้าขันใบออกน่ะ มีสปริงอยู่นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็มีแผ่นเหล็กอีกแผ่นหนึ่งใส่ปิดลงไป สวมตัวฐานมัน เสร็จแล้วก็ยึดน็อต ยึดให้ครบเด้อ อันนี้เราลองยึดไปก่อน2ตัวแล้วก็ลองกดดูว่ามันล็อกหรือเปล่า พอมันล็อกใช้ได้แล้วเราก็ขันน็อตลงไป เอาลองอีกที นี่นะได้แล้วก็ขันน็อตให้หมด มีทั้งหมด8ตัว เสร็จแล้วมาจัดเก็บสายไฟนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ่ม safety เป็นปุ่ม safety สวิตช์มันนะ ถ้าไม่กดตรงนี้สวิตช์จะไม่ทำงาน ปิดฝาครอบลงไปค่ะ นะ ลองกดดูสวิตช์ใช้ได้แล้ว ก็ทำการยึดน็อตที่ตัวเสื้อได้เลย ยึดน็อตไปให้หมดทุกตัวเลยค่ะ เคยซ่อมวงเดือนแบบมีสายนะ มันก็ไม่ได้แกะยากอะไรขนาดนี้ มันก็จะเป็นสัดเป็นส่วนของมันน่ะเนาะ เปลี่ยนทุ่นก็ถอดแค่ตรงฝาไม่ได้ต้องถอดข้างหน้าอะไรเยอะแยะ ก็อย่าบ่นเลยแล้วกัน เป็นช่างก็ต้องซ่อมให้ได้ ชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรง่ายไปซะทุกอย่าง ตรงนี้ก็เป็นตัวไว้ปรับตรงฐานมันนะ ให้อาออกขนาดไหน ใส่ล็อกลงไปค่ะ มันเป็นคลิปล็อกด้านบน ใส่คลิปล็อกก็เป็นอันเรียบร้อยละ คลิปล็อกมันก็เหมือนมันจะอ้าเยอะไปนะ เราก็ใช้ครีมหุบมันลงมาแบบนี้ ตัวกาดบังใบยังไม่ได้ใส่นะคะ อาฐานมันออกค่ะ แล้วเราก็จะไปใส่กาดบังใบ ตรงนี้มีสปริงนะคะ สปริงต้องเกี่ยวอยู่ที่กาดบังใบหนึ่งฝั่งและอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปลงที่รูตรง